ครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงนะครับทำนายดวงทำนายฝันวันนี้เป็นฝันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปลาทองครับเรามาฟังทำนายฝันในหัวข้อนี้ก็ได้ครับผมต้องบอกเลยว่าการฝันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปลาทองเนี่ยมันเด่นมากๆตรงตัวอยู่แล้วนะครับขีดเส้นใต้คำว่าปลาทองนะครับหรือคำว่าทองนะครับชัดเจนว่ามันคือพลังดีๆนะครับมันคือสิ่งดีๆพลังดีๆทรัพย์สินเงินทองนะครับความก้าวหน้าความสำเร็จพลังที่เกี่ยวข้องกับเชิงบวกนะครับหรือพลังบวกเนี่ยเข้ามาสู่ตัวคุณเจ้าชะตาหรือเจ้าดวงแห่งความฝันเองเนี่ยจะมีเรื่องของโชคดีๆเนี่ยหลั่งไหลเทมาเป็นโชคที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภล้วนๆนะครับบอกเลยว่าคุณเองจะมีโชคดีๆเข้ามาณช่วงนี้นะครับใครที่ฝันถึงเรื่องนี้อยู่นะครับหรือว่าฝันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องปลาทองได้ซื้อปลาทองได้เลี้ยงปลาทองได้จับปลาทองนะครับหรือว่าฝันเห็นปลาทองหลายตัวยิ่งหลายตัวยิ่งทวีคูณความมั่งคั่งยิ่งหลายตัวยิ่งทวีคูณความสำเร็จนะครับยิ่งทวีคูณกับเรื่องของหน้าที่การงานนะครับได้โชคดีๆจากการทำงานได้มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนนะครับหรือรวมถึงคนที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยก็จะนำสิ่งดีๆหรือว่านำโชคดีมาให้กับคุณณช่วงนี้ด้วยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าการฝันเห็นปลาทองเนี่ยมันดีทุกๆด้าน ยิ่งถ้าคนทำธุรกิจนะครับก็ยิ่งดีไปกันใหญ่นะเพราะว่าคนที่ทำธุรกิจเองเนี่ยจะมีข่าวดีเรื่องของลูกค้านะครับลูกค้าเก่าๆวนกลับมาลูกค้าที่เห็นคุณงามความดีเห็นในความเป็นตัวตนของคุณจะหลั่งไหลเทมานะครับก็ถือว่าเอาโชคดีเอาสิ่งดีๆมาให้นะครับเพราะว่าคำว่าทองเนี่ยมันตรงตัวอยู่แล้วนะครับสมดังปรารถนานะครับหรือว่าสมดังใจที่เราคาดหวังไว้ตรงตัวอยู่แล้วนะครับรวมถึงอะไรที่มันมากกว่า2ขึ้นไปเนี่ยถือว่าเป็นโชคดีอภิมหาโชคนะครับก็ถือว่าการฝันเห็นปลาทองนี้หรือว่าการฝันว่าได้เลี้ยงปลาทองนี้ตอบโจทย์ให้กับใครหลายๆคนเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์เกี่ยวข้องกับเรื่องของโชคเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งดีพลังงานดีๆนะครับหรือว่าคนดีๆจะเข้ามาหาคุณครับทุกรูปแบบเลยทีเดียว ต่อมานะครับลำดับที่2เลยคือฝันว่าได้ไปซื้อปลาทองนะครับการฝันว่าได้ไปซื้อปลาทองเนี่ยต้องเกี่ยวข้องกับเจ้าชะตาเองโดยตรงนะครับเจ้าแห่งความฝันเองนะครับเดินทางไปซื้อปลาทองไปซื้อปลาทองด้วยตัวเองเลือกปลาทองด้วยตัวเองนะครับซื้อด้วยตัวเองนะครับบอกเลยว่าคุณกำลังจะมีงานมงคลเกิดขึ้นกับชีวิตนะครับงานมงคลในที่นี้เองเนี่ยเช่นอุปสมบทนะครับ2เลยคืองานแต่งงานนะครับ3เลยคือขึ้นบ้านใหม่นะครับ4เลยคือได้ของชิ้นใหญ่นะครับในที่นี้เองเนี่ยการเลือกปลาทองเนี่ยมันก็จะมีไซส์จำกัดนะครับเช่นไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับหรือว่าไซส์ที่ใหญ่มากๆถ้ายิ่งใหญ่มากก็ยิ่งได้โชคลาภมากๆนะครับที่ยิ่งระดับกลางเนี่ยก็อาจจะเป็นงานมงคลระดับเล็กแบบนั้นนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ตามขนาดที่เราเองเนี่ยหรือว่าผู้เจ้าชะตาแห่งความฝันเองเนี่ยฝันถึงนะครับผมตอบเลยว่าการฝันว่าได้ไปซื้อปลาทองเนี่ยเป็นข่าวดีที่ขีดเส้นใต้เลยครับว่าเกี่ยวข้องกับงานมงคลถ้าได้ซื้อปลาทองหลายตัวนะครับมากกว่า2ตัวขึ้นไป จะมีงานมงคลเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวเช่นญาติพี่น้องเราแต่งงานญาติพี่น้องเรามีการอุปสมบทเกิดขึ้นนะครับรวมถึงญาติพี่น้องเราเองเนี่ยจะมีสิ่งดีๆเนี่ยนำข่าวดีนำเรื่องดีๆเนี่ยมาสู่ตัวเรานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องดีๆนะครับที่เกิดขึ้นกับเรื่องของการซื้อปลาทองนะแต่จะเป็นเรื่องของบริวารมากกว่านะครับบริวารนำสิ่งดีๆมาให้บริวารคนใกล้ตัวนำมิตรที่ดีนะครับหรือว่าเอาสิ่งดีๆเนี่ยนำพาเข้ามาใกล้ชิดวงโคจรวงศาคณาญาติของคุณนะครับก็ถือว่าตกอยู่เรื่องของเจ้าชะตาโดยตรงนะครับเจ้าแห่งความฝันนะครับจะได้โชคกับเรื่องนี้มากเป็นพิเศษรวมถึงตัวคุณเองนะครับถ้าฝันว่าได้ไปซื้อปลาทองเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเป็นเพศชายเองเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะได้อุปสมบทหรือแต่งงานเกิดขึ้นถ้าเป็นเพศหญิงก็จะมีเรื่องของการตั้งครรภ์นะครับหรือว่ามีโชคดีๆจากเรื่องของตนเองนะครับเช่นการตั้งครรภ์ได้โชคลาภใหญ่ๆนะครับได้ซื้อรถใหม่นะครับได้ซื้อบ้านใหม่นะครับจะเป็นลักษณะนั้นหรือได้โชคจากการถูกสลากแบบนั้นนะครับจะเป็นโชคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองอยู่แล้วนะครับเพราะว่าขีดเส้นใต้คำว่าทองนะครับก็ ถามว่าการได้ไปซื้อปลาทองเนี่ยดีไหมสำหรับคุณตอบเลยว่าดีมากๆนะครับมันก็จะเป็นโชคเข้ามาจากเรื่องของบริวารและคนรอบตัวเข้ามาสู่พื้นบ้านนะครับเข้ามาสู่ครอบครัวของเรานะครับและคนในบ้านของเราเองนะครับแบบนั้นนะ เรามาต่อเนื่องกันเลยนะครับฝันที่3นะครับที่เกี่ยวข้องกับปลาทองอีกคือฝันว่าเห็นปลาทองตายนะครับอันนี้เด่นมากๆนะครับคือการผิดหวังทุกประเภทนะครับการตายนะครับขีดเส้นใต้นะครับคือเรื่องของการผิดหวังทุกประเภทการไม่สำเร็จทุกประเภทนะครับหรือว่าอะไรที่รอคอยสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณตั้งหน้าตั้งตารอคอยสิ่งที่คุณรอการประเมินรอผลสำเร็จผมตอบเลยว่ามันจะไม่สำเร็จนะครับมันจะไม่เห็นผลดีอย่างที่ใจคุณหวังไว้นะครับการฝันว่าเห็นปลาทองตายเนี่ยไม่สมหวังนะครับไม่สมปรารถนาทุกประการนะครับก็ถือว่าอาจจะเป็นข่าวแย่หรือว่าเป็นข่าวลบสำหรับคุณกับเรื่องของการรอคอยทุกประเภทนะครับเช่นบางคนสอบนะครับแข่งขันเนี่ยรอการประเมินอยู่ก็จะผิดหวังเกิดขึ้นนะครับรวมถึงใครที่จะสอบนะครับถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาสอบเข้ามหาลัยสอบเข้าที่เรียนก็จะผิดหวังเกิดขึ้นนะครับรวมถึงใครที่ฝันว่าปลาทองตายเนี่ยถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเกี่ยวข้องกับธุรกิจและการงานลูกค้าก็จะน้อยช่วงนี้นะครับก็จะ drop ลงกับเรื่องของลูกค้านะครับหรือว่าคนที่เข้ามาทำธุรกิจการงานถ้าคนที่ทำงานประจำเนี่ยฝันว่าปลาทองตายเนี่ยก็คือยังไม่ได้มีโอกาสที่จะปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะช่วงนี้นะครับก็ต้องตอบเลยว่าการฝันว่าเห็นปลาทองตายขีดเส้นใต้คำว่าทองเหมือนเดิมนะครับมันคือสิ่งดีๆนะครับมันเป็นขาลงเท่านั้นเองนะครับก็ถ้าฝันว่าเรื่องนี้อยู่เนี่ยมันก็ทวีคูณความ แย่เนี่ยเพิ่มไปตามลำดับนะครับถ้าฝันว่าเห็น1ก็จะแย่ในระดับเล็กนะครับแต่ถ้าฝันเห็นจำนวนมากคุณก็จะเกิดความแย่หรือว่าความเหนื่อยกับเรื่องนั้นเนี่ยทวีคูณนะครับเท่านั้นเองเนาะก็ต้องตอบเลยว่าการฝันเห็นปลาทองเนี่ยไม่ได้ดีนะครับไม่สมหวังทุกประการไม่สมปรารถนาทุกประการนะครับทำให้เหนื่อยทำให้ทุกข์ทำให้เสียใจทำให้ต้องร้องไห้ทำให้รอคอยอย่างไม่มีหวังนะครับจะเป็นลักษณะนี้ทั้งหมดเลยครับผม อ่ะลำดับสุดท้ายนะครับคือฝันว่าเห็นปลาสวยงามนะครับการฝันว่าเห็นปลาสวยงามเนี่ยมันมีหลายนัยยะนะครับเช่น เราฝันว่าได้ไปร้านปลาสวยงามแล้วบังเอิญเห็นปลาสวยงามจำนวนเยอะนะครับหรือว่าไปสถานที่สถานที่หนึ่งนะครับแล้วเห็นปลาสวยงามเนี่ยว่ายเต็มท้องน้ำเลยนะครับก็ต้องตอบเลยว่าการฝันเห็นปลาสวยงามเนี่ยจะมีโชคลาภนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปลาทองปลาคาร์ฟนะครับปลามงคลทุกประเภทนะครับหรือว่าเป็นปลาหางนกยูงจำนวนเยอะนะครับหรือว่าฝันเห็นปลาสวยงามจำนวนเยอะมากๆเดี๋ยวก็บอกเลยว่าจะมีโชคลาภหลั่งไหลเทมาแต่จะมาจากเรื่องของการเดินทางนะครับดวงชะตาของคุณถ้าฝันเห็นประเภทนี้นะครับฝันเห็นปลาจำนวนเยอะปลาสวยงามจำนวนเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็อยู่ในสถานที่ตรงนั้นแล้วมีความสุขมากๆยืนดูอย่างมุ่งมั่นยืนดูอย่างตั้งใจนะครับยืนดูอย่างมีนัยยะสำคัญกับเรื่องของความสุขใจเนี่ยผมตอบเลยว่าคุณกำลังจะได้เดินทางต่างประเทศจะได้เดินทางไกลจะได้เดินทางต่างประเทศจะมีความก้าวหน้ากับชีวิตจะได้ต่อยอดชีวิตเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางบางท่านฝันแบบนี้แล้วจะได้ไปทำงานต่างประเทศนะครับหรือมีโอกาสไปมากกว่านั้นคือถ้าสอบงานที่เกี่ยวข้องกับงานต่างประเทศหรือองค์กรต่างประเทศคุณจะประสบความสำเร็จนะครับและเห็นผลดีกับเรื่องงานและความก้าวหน้ามากๆเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าการฝันเห็นปลาสวยงามเนี่ยถือว่าเป็นอะไรดีๆแล้วก็ตอบโจทย์ให้กับคุณมากๆนะครับแต่มันก็มีนัยยะสำคัญอยู่ว่าการฝันเห็นปลาสวยงามตรงนี้เองเนี่ยจะมีเรื่องที่ทำให้ทุกข์คือเรื่องที่มาจากคนอายุน้อยนะครับหรือว่าคนอายุอ่อนกว่าเช่นลูกบุตรทำให้ทุกข์ใจนะครับ คนที่เป็นบริวารของเราอยู่ใต้อานัตของเราทำให้เราเหนื่อยใจทำให้เราทุกข์ใจทำให้เราเสียใจนะครับหรือมีเรื่องที่ผิดพลาดกับเรื่องของการงานเกิดขึ้นทำให้ทุกข์ทำให้เหนื่อยนะครับจะต้องไปแก้งานเองจะต้องไปลุยดูเองแบบนั้นนะครับทำให้เหนื่อยเกิดขึ้นนะแต่ก็จะมีเรื่องสิ่งดีๆเนี่ยมาก่อนนะครับลำดับรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของคนบริวารหรือว่าคนใกล้ตัวเราเนี่ยทำให้ทุกข์หรือว่าทำให้เหนื่อยเกิดขึ้นนะครับเป็นคนอายุน้อยนะครับแบบนั้นเนาะอันนี้ก็ถ้าเกี่ยวข้องกับงานก็เกี่ยวข้องกับบริวารอยู่แล้วนะครับหรือว่าถ้าเป็นเรื่องของงานประจำนะครับก็จะมีเรื่องของคนที่เข้ามาติดต่องานเนี่ยทำให้เรามีปัญหานะครับหรืองานเกิดการผิดพลาดเกิดขึ้นแบบนั้นนะครับอันนี้ก็ เป็นความฝันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปลาสวยงามนะครับมีแต่สิ่งดีๆมีแต่โชคลาภดีๆนะครับรวมถึงเรื่องของการเดินทางเนี่ยก็จะส่งผลต่อดวงของเจ้าชะตาเองมากๆเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับเรื่องของความฝันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปลาทองนะครับแล้วก็เรื่องของปลาสวยงามทั้งหมดเลยใครที่อยากฟังในหัวข้อไหนนะครับหรือว่าอยากดูในหัวข้อไหนเนี่ยรีกลับไปดูได้เลยนะครับหรือถ้าใครที่ชอบเกี่ยวข้องกับศาสตร์ตัวเลขนะครับดูใน description ด้านล่างนะครับผมจะ ทิ้งตัวเลขนะครับที่เกี่ยวข้องกับความฝันนั้นๆเนี่ยไว้ให้ชมกันนะครับหรือว่าใครที่จะไปคิดต่อกับเรื่องของตัวเลขก็สุดแล้วแต่ท่านนะครับอันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับหมีอ้วนดูดวงครับ